ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ กระหึ่มช้างศึกทีมยุโรปจ่อจะคว้าตัวกองหน้าทีมชาติไทยนะโดยจับตาทีมชั้นนำลีกเซอร์เบียนะฮะจ่อคว้าตัวกองหน้าทีมชาติไทยสุภชัยใจเด็ดโดยกันนี้โปร 24 เอเจนซี่เอเจนต์ชื่อดังของนักเตะทีมชาติไทยหลายคนโพสต์ข้อความจะมีนักเตะไทยเดินทางไปค้าแข้งยังยุโรปในช่วงเดือนมกราคมนี้ร่วมทีมสโมสร FK มาก้าในลีกเซอร์เบียแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของนักเตะไทยคนดังกล่าวนะโดยช่วงเดือนมกราคมจะมีนักเตะไทยเดินทางมาค้าแข้งกับทาง FK มักว่าทีมในระดับดิวิชั่น 1 ของเซอร์เบียหลังเพิ่งตกชั้นจากทางลีกสุดในฤดูกาลล่าสุดนี้หลังจากที่โพสต์ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยไปได้ไม่นานนะฮะทางโปร 24 เอเจนซี่ก็ได้โพสต์ต่อจากโพสต์ดังกล่าวด้วยภาพสุภชัยใจเด็ดกองหน้าระดับท็อปของเมืองไทยทันทีพร้อมแคปชั่นผลงานกองหน้าทีมชาติไทย #สุภชัยใจเด็ดกองหน้าบุรีรัมย์สร้างผลงานลงสนามต่อเนื่องในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 9 นัดรวมแล้ว 810 นาทีทำได้ 7 ประตูเลยทีเดียวซึ่งนั่นทำให้ถูกจับตาสุภชัยใจเด็ดอาจจะเป็นแข้งไทยรายต่อไปที่จะบินสู่ลีกยุโรปหรือไม่ทีนี้ก่อนหน้านั้นนะฮะโอรักซอนเอชัมบาแนวรุกอนาคตไกลของทีมชาติไทยเพิ่งจะจารึกเป็นนักเตะไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ลีกเซอร์เบียหลังเปิดตัวร่วมทีมสโมสร FK แมทรัก พร้อมกับประเดิมประตูแรกจากการยิงจุดโทษพาทีมเลี้ยวเข้าสู่รอบฟุตบอลถ้วยไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นแต่ว่างานนี้ขอแสดงความยินดีกับทางสุภชัยใจเด็ดคนนี้กันด้วยครับถ้าได้ไปจริงงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ลือกันหนักเลยกุนซือคนใหม่ของเมืองทองคุมทัพแทนมาริโอ ยูรอฟสกี้ หลังจากที่มีการยืนยันจากทางมาริโอ ยูรอฟสกี้แล้วนะว่าแมตช์เยือนถิ่นพีทีประจวบ FC จะเป็นแมตช์สุดท้ายที่เขาจะทำหน้าที่กุนซือเมืองทองยูไนเต็ดในครั้งนี้ซึ่งล่าสุดนั้นกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางเมืองทองเตรียมนำเข้ากุนซือชาวญี่ปุ่นโดยมีการรายงานว่ากุนซือคนใหม่ของทางเมืองทองนั้นที่จะได้รับการสเกาต์จากทีมสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ทีมชั้นนำในศึกเจลีกของญี่ปุ่นในครั้งนี้ซึ่งนั่นหมายความว่ากุนซือคนใหม่ของเมืองทองหากเป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นจริงจะทำให้เมืองทองนั้นมีกุนซือเป็นชาวเอเชียรายที่2ในหน้าประวัติศาสตร์ต่อจากทางยูจองฮวานกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่เคยเข้ามาทำหน้าที่กุนซือเมืองทองมาแล้วเมื่อปี 2019 และที่แน่ๆนะฮะกุนซือคนใหม่ของเมืองทองจะไม่ใช่มิรวันปรายวัฒน์อย่างแน่นอนในครั้งนี้ งานนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นใครและใครจะเป็นคนที่มาแทนเขาต้องรอลุ้นกันต่อไปเรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือไม่บทสรุปของอัญญาลายเจอกระทั่ง DNFC โดย 9 เกมติดต่อกันแล้วเมื่อทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะอดีตกุนซือทีมชาติไทยนำทีมของอันยาลายลงสนามนัดสำคัญบุก ทีมดานัง FC ในศึกฟุตบอลวีลีก 2022 ในลีกสูงสุดของทางเวียดนามแมตช์ที่ 19 ของฤดูกาลโดยโค้ชซิโก้จัดชุดใหญ่ให้ผู้เล่นชุดดีสุดลงสนามนำทัพมาโดยเหงียนคองเฟืองเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามเหงียนวันตวนกองหน้าสปีด 99 ทีมชาติเวียดนามมาริซิโอบูวันทันเหงียนวนอันวอชิงตันบรันเดาและก็เจินมินเวืองโดยผลปรากฏว่าโค้ชซิโก้นำทัพของอัญญาลายนะฮะบุกไปเสมอดานัง FC ไป 0-0 ส่งผลให้ทีมของโค้ชซิโก้นี้ไม่ชนะใครมันมากถึง 9 เกมติดต่อกันแล้วโดยแพ้ไปทั้งหมด 5 ครั้งเสมออยู่ 4 เกมต้องจับตาหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือไม่ซึ่งโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นกำลังถูกยกให้เป็นกุนซือตัวเต็งเฮดโค้ชคนใหม่ทีมชาติเวียดนามอยู่อีกด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีคิวนำทัพของอัญญาลายเปิดบ้านรับการมาเยือนของบินดินทีมอันดับ 2 ของตารางคะแนนในวันที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ อิชิอิเปิดใจหมดเปลือกทำไมเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไม่ได้ในครั้งนี้ โดยอิชิอิยอมรับว่าปราสาทสายฟ้า รูปเกมไม่ดีเท่าที่ควรนักพลาด 3 แต้มคารังจงอางพยองโดยความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลไฮรักรีโวไทยลีก 2022 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา บุรีรัมย์บุกไปเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดไป 1-1 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนส่งผลให้ปราสาทสายฟ้ามีเพิ่มไปทั้งหมด 24 แต้มจากการลงสนาม 10 นัดซึ่งงานนี้มาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์เปิดเผยแต่ว่าการมี 1 คะแนนในเกมนี้ถ้าพูดถึงรายละเอียดภายในเกมแล้วก็ต้องยอมรับกับการได้เพียงแค่ 1 แต้มซึ่งเกมวันนี้ยอมรับว่าเราทำผลงานได้ไม่ดีจากนี้ไปเราต้องกลับมาปรับเปลี่ยนหาตัวเลือกและก็วิธีการเล่นให้ลงตัวมากกว่าเดิมในครั้งนี้ โดยผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีที่ครึ่งเวลาหลัง บุรีรัมย์นั้นเกมบุกมักจะมีแผ่วลงไปจะมีการปรับปรุงหรือแก้ไขอย่างไรกุนซือชาวญี่ปุ่นเปิดเผยได้ว่าผมไม่ได้มองว่าเกมรุกของเราเบาลงไปอย่างที่สอบถามมานะซึ่งเกมนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสภาพสนามด้วยหรือเปล่านั้นทำให้นักเตะของเรานั้นเล่นบอลยาวมากจนเกินไปตอนนี้เองผมก็เอาข้อผิดพลาดกลับไปปรับเปลี่ยนแก้ไขกันต่อไปสำหรับเกมนัดต่อไปในศึกฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีก 2022 นัดที่ 11 บุรีรัมย์จะกลับมาเปิดสนามช้างอารีนารับการมาเยือนของทรูแบงคอกวันที่ 30 ตุลาคม คิกออฟกันเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันอีกครับ ไมเคิลหวังนักเตะม้งผู้พาทีมคว้าแชมป์ลีกสำรองอเมริกาโดยไมเคิลหวังนะฮะกองกลางเชื้อสายม้งอเมริกันวัย 22 ปีพาทีมโคลัมบัสครู 2 คว้าแชมป์ MLS Next Pro 2022 หรือลีกสำรองของอเมริกาประจำปีนี้ได้สำเร็จ ซึ่งไมเคิลหวังเนี่ยคือผู้เล่นแกนหลักของทีม ลงสนามให้กับทีมไปทั้งสิ้น 22 นัด พร้อมผลงาน 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในช่วงซีซั่นนี้สำหรับทางไมเคิลหวังเขาคนนี้เกิดในครอบครัวชนเผ่ามงที่อพยพจากประเทศลาวไปอยู่ณ รัฐมินนิโซตาในอเมริกาก่อนจะเริ่มเล่นฟุตบอลกับอะคาเดมี่ในท้องถิ่นโดยช่วงวัย 18 ปีเคยบินไปฝึกฝีเท้ากับทีม SU December ในประเทศโปรตุเกสก่อนจะกลับไปค้าแข้งเต็มตัวกับทาง Forward Madison ทีมใน MLS League 1 League Tier 3 แดนลุงแซมในปีถัดมานั่นเองครับ ส่วนเรื่องเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เขาได้รับข้อเสนอจากทางโคลัมบัสครูทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ลีกฟุตบอลสูงสุดของอเมริกาทำให้เขาคนนี้ได้รับการจารึกชื่อว่าเป็นนักเตะชนเผ่าม้งคนแรกที่ได้รับสัญญาอาชีพใน USA โดยตอนนี้เขาในวัยเพียงแค่ 22 ปียังได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของโคลัมบัสครูแต่จากผลงานที่ทำเอาไว้ในช่วงซีซั่นนี้ก็น่าจะได้ลุ้นในปีหน้าซึ่งหากทีมชาติสปป.ลาวติดต่อไปยังมิเชลหวังมาเล่นในศึกฟุตบอล AFF Cup 2022 ปลายปีนี้และรับทีมคู่แข่งในย่านอาเซียนรับรองว่าเจองานยากอย่างแน่นอนในครั้งนี้งานนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับอีโฮกับอาการอำลาสนามอย่างเป็นทางการโดยไทยลีกเริ่มมีความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มตัวราวๆเมื่อปี 2007 นะฮะทว่ายุคแรกเนี่ยผู้เล่นต่างชาติยังไม่ได้มีฝีเท้าที่สามารถยกระดับให้พัฒนารุดหน้าไปได้อย่างรวดเร็วกระทั่งหลายๆทีมนั้นเริ่มสหานักเตะจากทั่วมุมโลกเข้ามาสร้างความแข็งแกร่งมันจึงเป็นแล้วก็ทำให้การแข่งขันฟุตบอลไทยมีมาตรฐานที่ดีขึ้นโดยผู้เล่นระดับทีมชาตินั้นค่อยๆทยอยตบเท้าเข้ามาทำกินในสนามประเทศแม้จะค่าเหนื่อยจะค่อนข้างจะสูงแต่ผลที่ตามมาคือการทำให้ไทยลีกเดินไปข้างหน้าได้ไวขึ้น มีไม่น้อยเช่นเดียวกันที่ผู้เล่นเหล่านั้นจะเก่งกาจถึงขนาดผ่านการเล่นเวิลด์คัพรอบสุดท้ายมาแล้วโดยเฉพาะเมืองทองที่มักจะนำนักเตะโปรไฟล์ดีเข้ามาเรียกเสียงฮือฮาอยู่เสมอไล่ตั้งแต่ทางร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานศูนย์หน้าลิเวอร์พูลที่ได้เล่นฟุตบอลโลกปี 2002 กับทีมชาติอังกฤษตามมาด้วยทางบรีคอนซอนและก็พักนัมโซสองแข้งเกาหลีเหนือที่เผชิญหน้ากับคริสเตียโน โรนัลโดและก็ดิดิเย่ ด็อกบ้าในปี 2010 โดยคิมดองจินกองหลังเกาหลีใต้ก็ผ่านเวิลด์คัพมาแล้ว 2 ครั้ง หรือโอบักซอนอีกหนึ่งผู้เล่นจากแดนกิมจิก็ตะลุยการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกมาแล้วในปี 2018 และแน่นอนว่าอีโฮคนนี้มิดฟิลด์ตัวรับของทัพนักรบแทกึนที่ได้เล่นทุกนัดให้กับทีมโสมขาวชุดฟุตบอลโลกปี 2006 ที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งกองกลางจากกรุงโซลเนี่ยเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับทางอุซานฮุนได สโมสรเบอร์ต้นๆของเกาหลีใต้โดยได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกตั้งแต่อายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นเขาคนนี้ยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของเสือร้ายแห่งเอเชียทั้งที่เพิ่งจะวัยเพียงแค่ 20 ปีและก็พัฒนาตนเองแบบก้าวกระโดดจนกระทั่งถูกทางดิกอักโบคานกุนซือทีมชาติเรียกติดทัพนักรบแทกึนในปี 2005 โดยพอจบจากทางเวิลด์คัพที่เยอรมันอีโฮและก็คิมดองจินเป็น2ผู้เล่นที่เฮดโค้ชชาวดัตช์พาไปโลดแล่นในยุโรปกับทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปี 2006 โดยที่นั่นอีโฮเนี่ยก็เป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ยูฟ่าคัพนะฮะในฤดูกาล 2007-2008 ซึ่งนับเป็นครั้งรองสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นยูโรปาลีกในเวลาต่อมาหลังจากหมดสัญญากับทางเซนิตอีโฮเองก็เริ่มออกผจญภัยอยู่ระยะหนึ่งโดยเริ่มกลับมาค้าแข้งบนแผ่นดินบ้านเกิดกับทางซองนัม จากนั้นปี 2011 เขาก็หวนคืนสู่อุลซานฮุนไดอีกครั้งแต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะต้องไปเล่นกับทางซังจูซังมูทีมของกองทัพตามกฎหมายของเกาหลีใต้ พอ 2015 อีโฮคนนี้ก็ไปอยู่กับทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมอันดับหนึ่งของประเทศและก็มีส่วนสำคัญสำหรับแชมป์ AFC Champions League 2016 เช่นเดียวกันกระทั่งปี 2017 เส้นทางของเขากับไทยลีกจึงถึงคราวบรรจบกันเมืองทองก็กระชากตัวกองกลางตัวรับผู้นี้มาร่วมทัพโดยหวังมาแทนที่ธนบูลเกษารัตน์ที่ย้ายไปเชียงรายด้วยค่าตัวถึง 50 ล้านบาทและก็เล่นอยู่กับทางเมืองทองตลอด 3 ซีซั่นและสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายกลับไปที่บ้านเกิดกี่ครั้งในปี 2021 และก็สถานีปลายทางก็ยังเป็นอุซานฮุนไดในคำรบที่ 3 ทว่าหนนี้เขาอยู่ในบทบาทของโค้ช and player นะในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ